สนับสนุนโดยแปรงสีฟันวิกตอรี่ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง
การเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกนะมันก็สำหรับมนุษย์แบบ คนเราอยู่มันมีความสุขอะนะแต่ตอนตายก็ขอให้มีความสุขบ้างอย่างเงี้ย
มันอาจจะแปลกใหม่ตรงที่ว่ามาทำเป็นหลักสูตรการศึกษานะคะ ตรงนี้เนี่ยคือก็ค่อนข้างน่าสนใจ ไม่ทราบว่าเนื้อหาจะเป็นแบบไหนลักษณะใดค่ะ
น่าสนใจเนาะเพราะว่าคนเราบางทีไม่ได้คิดเรื่องนี้กันไงก็อาจจะเกิดขึ้นปุ๊บอาจจะงงอาจจะอะไรหรือว่าอาจจะห่วงคนข้างหลังอ่ะแต่ถ้ามีหลักสูตรนี้อาจจะให้เราเตรียมตัวในการเตรียมพร้อมในการตายอ่ะ
สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันนี้เราเปิดใจอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเจ้าของวิชาการตายอย่างมีคุณภาพชื่อวิชาน่าสนใจมากวิชานี้สอนอะไรและผู้เรียนจะได้อะไรบ้างร่วมรายการกับเราในห้องส่งค่ะรองศาสตราจารย์ดรเอมอัชชาวัฒนบุรานนท์อาจารย์พิเศษคณะครุศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อวิชาก็แปลกและน่าสนใจสอนอะไรบ้างคะวิชานี้
อืม
ค่ะในเนื้อหาวิชานี้ก็เราอยากให้นิสิตที่มาเรียนในวิชานี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการตายนะคะแล้วก็ดูว่าเออการตายอย่างมีคุณภาพนี่ตายอย่างไรตายอย่างสมศักดิ์ศรีไหมนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ดูว่าแนวคิดเกี่ยวเรื่องความตายเป็นอย่างไรคือให้เห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองและ
อืม
อืม
คุณค่าของชีวิตคนอื่นด้วยโดยให้
อืม
อืม
รู้จักใช้สติแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ครับ
คือเราก็จะมองถึงเรื่องของความเชื่อต่างๆตาม สังคมต่างๆนะคะแล้วก็รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องความตายด้วยนะคะ
ครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ใช้คำว่า ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
ค่ะ
คืออันนี้คือเป้าหมายของวิชานี้เลยไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าคำว่าเราจริงๆเราก็ต้องการเน้นว่าสมศักดิ์ศรีนี่คือตายก่อนวัยคือไม่เราไม่อยากให้ตายก่อนวัยอันควรใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าบางทีอย่างเด็กๆยังอายุไม่เท่าไหร่ยี่สิบสามสิบก็ตายแล้วแสดงว่าไม่ยังไม่ถึงเวลาที่จะตายแต่ก็ตายไปแล้วแสดงว่าไม่ตายอย่างตายอย่างไม่มีคุณภาพ
อ๋อ
หรือว่าเกิดเช่นเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็เอ่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าตายอย่างไม่สมศักดิ์ศรีแล้วก็บางคนบอกว่าถ้าจะสมศักดิ์ศรีจริงๆก็คือว่าก่อนจะใกล้ๆจะตายก็มีคนเคียงข้างด้วยจะตายแล้วก็ยังหาเพื่อนอีก
อืม อื
<laughs> คือต้องการมี
อืม
ม
เพื่อน อยู่เป็นเคียงข้างด้วยค่ะ
อืม
ครับ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นตายอย่างสมศักดิ์ศรีคำจำกัดความเนี่ยมันสั้นๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะ
ก็คือตายอย่างมีคุณภาพมีคุณค่านั่นเอง
ตายไปอย่างมี
ถึงวัย
ตายอย่างมีคุณค่าก็ใช่ค่ะถึงวัยอันควรคือ
คุณค่า
อืม
ก็ต้องแก่แล้วถึงจะตายตามตามวัย
อ๋อ
มีคนอยู่ด้วย
มีคนอยู่ด้วยค่ะแล้วก็คือ
ค่ะ
พอทำความดีไว้แล้วเนี่ยค่ะก็คือหมายความว่าในชีวิตที่ปัจจุบันคือในณปัจจุบันเนี่ยทำความดีเอ่อทำคือทำให้เรารู้สึกว่าโอ้คนนี้ตายไปแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเขามีคุณค่านะแม้แต่ตายไปแล้วก็ยังมีค่าหรือขณะที่ยังมีชีวิตอยู่คือเราให้เขาเตรียมความพร้อมเตรียมตัวก่อนตายนั่นเองแล้วก็
อืม อืม
ในขณะที่สมมติว่ามีการตายเกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเองหรือแม้แต่ของหายใช่ไหมคะหรือว่า
อืม
ครับ
สิ่งมีชีวิตเช่นสุนัขหรือแมวที่ตัวเองเลี้ยงไปเนี่ยเกิดตายขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงทำใจยังไงในชีวิตวิชานี้เราก็จะสอนให้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือเราก็ต้องปล่อยอารมณ์ไปตามนั้นเช่นเราเสียใจเราก็ต้องเสียใจ
ค่ะ
คือไม่ไม่ต้องอย่าคิดว่าเอ๊ะไม่ได้เราต้องเก็บความรู้สึกไม่ได้เราก็ปล่อย
อืม
ร้องไห้ออกมาได้
ร้องไห้ออกมาเลยแต่แต่ว่าเราก็ต้องมีสติสิ่งที่เราต้องการสอนคือต้องการให้มีสติแล้วก็
อืม
เรารู้สึกว่าเออตอนนี้ถึงเวลาแล้วเราควรที่จะทำชีวิตอย่างไรให้มีคุณภาพไม่
อืม
อื
ประมาทในการใช้ชีวิตก็คือถ้าเราทำความดีสั่งสมความดีไปตลอดเราก็จะรู้สึกว่าเออเราเราชีวิตนี้เรามีค่า
ม ครับ อ่ะงั้นผมสรุปได้ว่าพอมาเรียนวิชานี้เตรียมตัวให้ตัวเองตายอย่างมีคุณภาพไม่ใช่ก่อนวัยอันควรรวมไปถึงมองคนอื่นที่ตายอย่างเข้าใจด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเราเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าคนอื่นตายคือเราต้องรู้รู้ว่าชีวิตของเขามีค่า
อืม
ชีวิตเราก็มีค่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สอนให้เขาบอกว่าทำร้ายตัวเองนะคะทำร้ายคนอื่นไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเราก็ต้องไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่ทำร้าย
ครับ อืม
อืม
ตัวเราเองด้วย
ค่ะ
คือคือต้องการให้คนเรามีสตินั่นเอง
อืม
เพราะว่าการตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ยอมรับเพราะถามว่าเออ คนเรากลัวอะไรมากที่สุดกลัวตาย
ใช่
อืม
ใช่ไหมคะพอบอกกลัวตายปั๊บเนี่ยเราก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเกิดแก่เจ็บก็ต้องตาย
ค่ะ
แต่ว่าต้องยอมรับแล้วก็ไม่ให้กลัวแต่กล้าที่จะเผชิญกับความตายตรงนั้นนะคะแล้วก็มีสติคืออยากให้เขาคิดนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
คิดเป็นนะคะ
ค่ะ วิชานี้เป็นวิชาทั่วไปนิสิตมาเรียนได้ทุกชั้นปี
ค่ะ
ทุกคณะ
ใช่ค่ะเป็นของการศึกษาทั่วไปนะคะ
ค่ะควรมีพื้นฐานอะไรมาก่อนไหมคะ
คือต้องรู้สึกว่าแบบผิดหวัง ฉันอยากจะตายแล้วฉันถึงมาเรียนวิชานี้ฉันต้องเตรียมตัวแล้วฉันอยู่ไม่ได้กับโลกนี้หรือเปล่า
เออไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วแต่แต่ก็คือว่านิสิตเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกเรียนได้ทุกคณะทุกคนเลยเราก็คงไม่ต้องบอกว่าต้องมีภาวะเช่นนี้ก่อนนะถึงจะมาเลือกเรียนได้เรา
อืม อืม
เตรียมเตรียมความพร้อมให้เขามากกว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องการป้องกันถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้จะทำอย่างไรเพราะอย่าง
ไม่จำเป็นต้องอยากตายถึงมาเรียนไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะแต่แต่ถ้าอยากตายมาเรียนยิ่งดีอยากจะเราจะเหมือนกับว่าเรา
จะเปลี่ยนความคิด
อ๋อ
ใช่ให้ใช่เขาจะรู้สึกว่าไม่ควรนะเพราะเราบอกว่าถ้านิสิตบอกว่าเราคิดอะไรไม่ออกก็อยากตายไม่ใช่อันนั้นคือเป็นความโง่
อืม
บอกนิสิตเลยบอกเป็นความโง่นะคะถ้าคุณเพราะคุณจะไปทำร้ายตัวเองได้ยังไงในเมื่อคุณไปทำร้ายไปฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆฆ่ามดฆ่ายุงก็เป็นชีวิตเหมือนกันตัวเรานี่กว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้คุณเกิดมาด้วยความรักความผูกพัน
อืม ครับ ครับ เออ
แล้วคุณจะใช้ชีวิตโดยที่ว่า ไม่คิดไม่ออกปุ๊บก็อยากจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารู้คุณค่าของชีวิตมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะต้องรู้คุณค่าของชีวิต
ถ้าฟังแบบนี้หลายคนจะสงสัยเอ๊ะนี่มานั่งเรียนธรรมะหรือเปล่ามาเรียนแนวทางทางพระพุทธศาสนาหรือเปล่าฮะอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะเราจริงๆเราก็อิงทางพุทธศาสนานะคะเพราะว่าศาสนาสอนให้คนเรามีสติไม่
อืม ค่ะ
ครับ
ประมาทคือเรียกว่าเตือนตัวเองใช่ไหมคะและการที่เราจะต้องการให้คนเขาเห็นว่า ไม่ตายไปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีความดีอยู่ถึงณปัจจุบันแต่จริงๆคือต้องการให้ในปัจจุบันในชีวิตประจำวันเนี่ยสั่งสมความดีเอาไว้ถ้าเราทำความดีเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขทำชีวิตให้มีความสุขแล้วก็รู้จักดูแลสุขภาพของตัวเองใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะค่ะ
ค่ะมีหนังสือที่อ่านประกอบด้วย
อันนี้
ค่ะ
สำหรับ
คือหนังสือ
นี่ก็เป็น
การ
ที่
หนังสือที่ที่เขียนตั้งแต่
เรียนวิชานี้
แค่ชื่อหนังสือคุณผู้ชมฮะ
ที่ก็ มันมีสอง
อ่ะลอง close up เข้ามาดูมรณะศึกษา
ค่ะ
ในหนังสือนี้จะบอกถึงเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ
ก็จะพูดถึงความตายเผยความหมายแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับความตายในมุมมองทางสังคมทางศาสนาทางกฎหมายนะคะท
อืม
ครับ
างการแพทย์เนี่ยบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เรียกว่าตายนะเช่นสมองตายอย่างเงี้ยคือหรือเราจะบอกในมุมมองต่างๆแล้วก็มีพิธีกรรมในพิธีศพเนี่ยฮะก็
อืม
ค่ะ
ครับ
คือของแต่ละศาสนาหรือแม้แต่ในแต่ละภูมิภาคก็จะมีความแตกต่าง
อ๋อ
อืม
กันและ
อ่ะเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพผมว่าเราลองเรียนอาจารย์ฮะสมมุติให้ผมกับพี่หมวยเป็นนักศึกษาในในห้องเรียน
ค่ะ
ห้องเรียนเลยค่ะ
สักสักสักเล็กๆหน่อยจะได้เห็น
ค่ะ
เล็ก
ภาพว่าเราเขาเรียนอะไรกันฮะตายอย่างมีคุณภาพ
อ๋อ คือคือกิจกรรมที่เราสอนเนี่ยนะคือเดี๋ยวจะเรียนให้นิดนึงว่าเราก็มีหลากหลายเช่น
ครับ
อืม
สมมติว่าเราก็จะให้เขามาเล่าประสบการณ์นะคะเราแสดงความรู้สึกแล้ว
อืม
อืม
ก็ให้มีการเขียนบันทึกเหมือนกับ Death Note นะคะไดอารี่ว่า
อ๋อ
สองเดือนนะไปเขียนแล้วก็ภายในแต่ละสัปดาห์ไปเขียนความรู้สึกที่เกี่ยวกับเรื่องความตายบันทึกเอาไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้
ครับ
จะบอกว่าดรอลิสลานะคะสมมติว่าสมมตินะคะว่าเย็นเนี้ยห้าโมงเย็น
ค่ะ
เรารู้ว่าเราจะต้องตายเนี่ย
อืม
ดรอลิสลาจะทำยังไงทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่านี่นี่สมมุติเรากำลังเรียนเลยนะฮะ
อันนี้สมมติสมมติกำลังเรียน
แล้ว
อ่าสมมุติอ่ะ
ยกตัวอย่างค่ะ
ก็ให้ตอบอาจารย์
อ่าดรอริศลาเย็นห้าโมงเย็นจะตายแล้วฮะดรอริศลาจะทำอะไร
ก็ให้ให้คิดอ่าให้คิด อ๋อลองคิดดูแล้วก็ลองบอกสักสองสามข้อก็ได้หรือคิดได้กี่ข้อให้หนึ่งนาทีคิดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเชิญเลยฮะดรอริศลา
บอกสามีจัดการเรื่องทรัพย์สินก่อน
อู้สำคัญสุดเลย
สม
สำคัญ
เออ
สมบัติก่อน
ค่ะแล้วก็โทรบอกพี่ชายน้องชายให้มาเจอกันที่บ้านคุณแม่แล้วก็กลับไปอยู่กับคุณแม่ที่บ้าน
อ่านี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ห้าโมงเย็นใช่ไหม
ห้าโมงเย็น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างจะเสร็จภายในวันนี้
ต้องเสร็จภายใน
ค่ะ
อืม
วันนี้ก่อนห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะเอาของผมด้วยไหมฮะ
และ
อืม
ของของคุณภาสิทธิ์ต้องบอกว่าถ้าสมมติจะเขียนคำไว้อะไรให้กับตัวเอง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหลองดู
ทำไมของผมยากจังเลยครับ
เออก็ก็ลองดูก็นิดเดียวอะค่ะ
เขียนคำไว้อะไรให้ตัวเอง
ให้ตัวเองสมมติเนี่ยตายตายไปแล้วก่อนเราเตรียม
สมมติผมตายไปแล้วก่อนจะตายผมจะเขียนผมก็คงจะเขียน
เขียนคำไว้อะไรไว้ตัวเองก่อนนิดนึงสักบรรทัดสองบรรทัด
อ่าก็คงจะเขียน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ชีวิต
อืม
อ๋อ
มา
ค่ะ
อืม
ผมใช้ชีวิตได้ทุกวันนี้ทุกย่างก้าวก็เพราะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
อืม
ก็คงจะเป็นคำไว้อะไรที่ขอบคุณบุพการีขอบคุณคนที่อยู่รอบข้างที่ช่วยทำให้ผมมีความสุขนะเป็นชีวิตที่
อืม อืม
โอเคแล้วล่ะตายไปอย่างไม่เสียดาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอได้ไหมครับ
ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะบอกความดีของตัวเองเนาะแต่
อืม
บอกความ
นี่นี่
อ๋อ
ดีของตัวเอง
แสดงว่า อ๋อเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้ยากจังเลย
อ๋อแต่ว่าแต่แต่นี่แสดงว่ามีเป็นเป็นลูกกตัญญู
เออ
อ่า
ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อครับ
มองเห็นคุณค่าของคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ
อืม
อืม
ท่านแต่ส่วนใหญ่จะลองเราจะลองสังเกตว่าในคำไว้อะไรที่อยู่หน้าหลุมฝังศพเนี่ย
อืม
อืม
จะเขียนแต่ความดีคนนี้ทำความดีอันนี้แบบน่ายกย่องสรรเสริญเพราะคุณเป็นใช่ไหมคะ
อ๋
อืม
อ๋ออย่างนี้แหละ
อ
เราจะสนุกมากเวลานิสิตเขาเขียนมาแล้วเขาก็มาอ่านเขาเพื่อนฟังเพื่อนก็จะสนุกมาก
อ๋อ
เออ
เขาจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาตินะคะ
อ่ะอย่างพี่หมวยบอกไปว่าตัวเองจะตายห้าโมงเย็นจะทำอะไร
ค่ะ จะกลับบ้าน
ค่ะ
บ้างอย่างนี้ได้อะไรฮะพอมาอภิปรายกันแล้ว
ก็ ก็เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเขาจะมีความพร้อมความพร้อมก็คือไม่รู้สึกว่ามีมีความพร้อมตลอดเวลาว่าเออชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องถึงห้าโมงเย็นอาจจะไม่ถึงห้าโมงเย็นก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าเราก็คล้ายๆกับเราเตือนสติกับตัวเองตลอดเวลานะคะใ
อืม
อ่าเหมือนกับเราเตรียมพร้อมตลอดเวลาว่าถ้าเราอาจจะมีเวลาที่เราจะเสียชีวิตเราต้องทำอะไรก่อนหน้า
ช้ชีวิต ค่ะเตรียมพร้อมค่ะ ใช่
อืม
ให้เราได้ฉุกคิดขึ้นมา
เราทำทำความดีความดีเช่นศีลห้าก็พอแล้ว
ครับ
ค่ะ
ศีลห้าศีลแปลว่าปกติคือเราทำแค่สิ่งนี้ให้เห็นนิดคืออย่างง่าย
อืม
อืม
ๆแล้วความดีเนี่ยก็จะปรากฏเราก็มีความสุข
ครับ
ค่ะ
คนอื่นก็มีความสุขใช่ไหมคะแล้วก็พอตายไปอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตายไปที่คนเราเราจะได้รับความรู้สึกสิ่งที่เขายกย่องชมเชยเราหรือเปล่า
อืม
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 แต่ในณปัจจุบันที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราทำดีเขาก็ยกย่องเราแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิชานี้จะเริ่มเรียนครั้งแรกก็คือปีการศึกษาหน้าใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
เออ
รหัสวิชาอะไรนะครับ
เอ่อศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองแปดสามค่ะ
อ่ะเผื่อนิสิต
ค่ะ
เป็นครั้งแรก
จุฬาสนใจ จะไปเรียนนะฮะ
เทอมหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
เทอมหน้าค่ะมกราคมค่ะ
มกราคม
อืม
ที่จะ
อืม
เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกับนิสิตที่ผ่านการเรียนมา
นิสิตที่เรียน
เดี๋ยวเทอมหน้าว่ากันอีกทีว่าเรียนไปแล้วเขาจะมีความรู้สึกเป็นยังไงกับการ
ค่ะ
ประเมินผลเลยใช่ไหมคะ
ตาย อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
Beautiful Death นะครับ
ค่ะ แต่วันนี้อาจารย์ก็มาเตือนสติเรานะคะ ให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละครับพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อครับกรณีการติดตามจับกุมตัวพระธรรมชโยนะครับโดยรองนายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าพระธรรมชโยยังไม่ได้หนีออกนอกประเทศยังอยู่ในไทยนี่แหละครับสักครู่ติดตามรายละเอียดครับ